สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแอดมีแนวทาง หุ้นดาวโจนส์นะครับ มาให้ เสี่ยงโชคนะครับแอดก็เป็นการวางแนวทางนะครับ ครั้งแรกนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จดบันทึกดูสถิติไปก่อนนะครับ แอดก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทาง หวยฮานอยแล้วก็หวยลาวของแอดนะครับ ไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์ในวิดีโอเลยนะครับ แนวทางหุ้นดาวโจนส์นะครับ อ่า แอดขอฟันให้นะครับ เป็น แปดกับสามนะครับ แปดรองสามนะครับ จะไปวิ่งไปรูดได้นะครับ สองตัวนะครับ แปดศูนย์นะครับ แปดสี่ แปดหกนะครับ แล้วก็แปดห้านะครับ ตัวเจาะสามนะครับ สามศูนย์ สามสี่นะครับ สามหก สามแปดนะครับ ก็มีชุดกันให้ด้วยนะครับ กันหลุดเนาะ แปดสอง แล้วก็สามห้านะครับ โอเค เห็นกันชัดเจนนะครับ แคปหน้าจอไว้ได้นะครับ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ โชคดีนะครับ ถูกหวยรวยๆ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ